ต้องมาดูกันว่าเขาจะแก้เกมยังไงโอ้โหเบ่งพลังฮาคิมาก่อนครับ โอ้ แล้วเสยคืนไปนะ
มาครับในสุดท้ายครับผมทีมเพิ่มเป็นเกตเมลแล้วคาซึยะมีเลือดหลอดแดงขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วโอ้โหคัดไปหนึ่งที ระยะอีกทีด้วย แถมไปหนึ่งทีจินจะทำไงครับจินสามารถสวนกลับมาได้จับทุ่มไปเลยหนึ่งที
โหยังไงเราต้องจับทุ่มมาถีบท้องไปก่อนครับโอ้แล้วส่วนคืนไปหายไปอยู่เหมือนกันนะโอ้แต่ส่วนคืนมายังไงครับโอ้โดนเคาน์เตอร์กันไปเคาน์เตอร์กันมาสวนกลับไปกลับมา อื้อหือแล้วหมัดนี้ ต่อยท้องคืนไปสวนอัปเปอร์คัต ยังไงติดวอล
เรียกว่าแน่นจริงๆครับในส่วนของคาซึยะที่สามารถ เล่นหมัดได้เรื่อยๆจินยังไม่สามารถแก้สวนอะไรได้ครับคาซึยะยังซัดต่อไปเรื่อยๆอ่ะจินเลือดเหลือน้อยนะครับเลือดเลือดเหลือน้อยเต็มทีครับแต่สามารถเปิดเอ็นอื้อหืออ่ะเลนอาร์ตได้ครับ
โอ้หมัดนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเอาแล้วต่อยสวนขึ้นไปจะเป็นสกอร์หรือเปล่าแต่ว่ายังไม่เป็นนะเลือดหายไปต่อนะครับหน่อยหนึ่ง
คาซึยะไม่สามารถทำอะไรจินได้แล้วจินจับสวนต่อมาแต่คาซึยะโอ้โหคัดไม่ได้หนึ่งทีแถมอีกทีไหมไม่ครับจินไม่ยอมแพ้นะเรียกว่าตัด ตัดคู่ต่อสู้ได้ดีเลยครับผม
โอ้โหต้องบอกเลยว่าต่างคนต่างเลือดหายนะตอนนี้ครับเหลือหนึ่ง เหลือกันคนละนิดคนละหน่อยแล้วครับต้องหาจังหวะในการ combo ปิดเกมสุดท้ายไปครับว่าใครจะได้ปิดเกมไปก่อนในส่วนฝั่งของจินครับเกือบตายเขาจะเขาจะสวนมาได้หรือเปล่าแล้วเป็นน็อกไปเลยครับ
戦いに狂奔しろ。